โอ้ Good morning สวัสดียามเช้าครับ นี่ก็คือบริเวณโรงแรมมาริออตของเรานะครับ ที่เราพักอยู่คืนนี้ เมื่อคืนนี้ ข้างล่างนะครับ จะว่าเป็นสระน้ำมันคงเล็กไป เขาเป็นสวนน้ำประมาณหนึ่งเลย ลงเล่นน้ำได้ว่ายน้ำได้ที่สำคัญเขาทำเป็นหาดทรายเทียมครับ โอ้ยอะไรจะมันจะหรูขนาดนั้นนะครับ นี่ มาริออตภาคสองต่อจากห้องพักเมื่อคืนนะครับอ่า เอาละครับ เดี๋ยวผมคงต้องลงไป หาข้าวกินข้างล่างแล้วครับ เตรียมตัวจะเช็คเอาท์ออกเดินทางครับ นี่มาชมวิวสวยๆของมาริออต อ่านะครับ และเช้าวันนี้ผมก็กำลัง อยู่ในลิฟต์โรงแรมมาริออต เตรียมตัวเช็คเอาท์ แต่ตอนนั้นก่อนหน้านั้นควรจะไปกินข้าวเช้าครับ เอาละอาหารเช้าของเราก็อยู่ที่ชั้นสองครับ ฟลุปว้า โอ้มาแล้วครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ชั้นสองโรงแรมมาริออตระยอง น่าจะเป็น ข้าวเช้าของเราอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับบอกเลขห้องปุ๊บ เราก็จะได้ กินข้าว จะดูบรรยากาศห้องอาหารก่อนครับ โอ้ คุณครับ เขาบอกว่าอาหารเช้าที่มาริออตเนี่ยนะหรูหราอลังการ งานสร้าง โอ้ โอ้โชเจอมุมอร่อยแล้ว อันนี้มันคือข้าวต้มเป็นแน่แท้ ใช่ไหมครับ อ่าเอาโจ๊ก งั้นก็ เอามาหนึ่งชุดเลย ใส่หมูครับ อ่าครับ ไปดูต่อครับ อันนี้ก็เป็น station เกี่ยวกับไข่ เดินไปอีก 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 มันมีก๋วยเตี๋ยวครับ ถัดมาก็เป็นน้ำครับ สารพัดน้ำฝั่งนี้ครับ นี่ก็เป็นสำหรับผู้ที่ทานคอนเฟลกเป็นประจำ วนไปครับ มันก็จะมีอีกเยอะแยะครับ อ้าว เมนูไส้กรอก อันนี้เป็นไก่ นี่เป็นหมู พวกหมูแฮม พวกอะไรก็คงจะมาหาตามบาร์ตรงนี้นะครับ นี่ข้าวผัดครับ โอ้โห อลังจริงๆ อลังจริงๆ อย่างที่เขาลือกัน โอ้ชอ large noodle with seafood มันก็คือผัดซีอิ๊วทะเล Deep fried chicken นะครับหม้อเยอะๆ และอื่นๆอีกมากมายที่ผมยังเดินไปไม่ถึง นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปรับข้าวต้มโจ๊กดีกว่า โอ้ และมุมนี้ครับมีซาลาเปาขนมจีบ โอ้โห นี่ถ้ามีติ่มซำด้วยนี่ สุดยอดเลย อ่า เอาครับ อาหารเช้าส่วนหนึ่งของเราชุดแรก แล้วก็ดูบนโต๊ะครับของมาริออตอ๋อช้อนส้อมมีดอาวุธยุทโธปกรณ์ครับ อยู่ตรงนี้นะครับ พร้อมสับสำหรับกิน ห้องอาหารของโรงแรมมาริออตนะครับ นอกจากจะมีด้านในห้องแอร์แล้วครับ เขายังมีประตูเดินให้ออกมา รับบรรยากาศสดๆด้านนอกเพียงแต่แม่เมื่อคืนนี้ครับ ฝนตกลงมา ข้างนอกก็เลยเปียกหมดเลย ไม่มีคนมานั่ง เอาครับ ผมก็พามาดูบรรยากาศรอบโรงแรมมาริออตณชั้นสองอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โห ก่อนที่เราก็จะเช็คเอาท์และเดินทางเที่ยวระยองกันต่อไป ขอบคุณที่ติดตามชมครับ คลิปรีวิวของ touronthai ทั้งสองตอน แล้วพบกันใหม่กับสถานที่ต่อไป YouTube touronthai ครับ หรือ touronthai Channel นั่นเอง สำหรับที่นี่สวัสดีลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ